สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับร้าน kmbigbikesukhothai ครับห่างหายกันไปนานเลยครับกับการ รีวิวรถครับพอดีช่วงนี้ติดงานเยอะครับ วันนี้เราพามาชมกับ CB650F ครับปี 2007 ครับสวยใสเดิมครับไม่มีรอยล้มรอยชนครับผมก็ยังย้ำอยู่เสมอนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเต็มถังครับฟรีประกันพรบฟรี ทะเบียนฟรีประกันอุบัติเหตุแถมด้วยนะครับตัวนี้ เรามาชมรอบคันกันนะครับผม สวยใสเดิมครับไม่มีรอยล้มรอยชนหนักครับผม นะครับ ยางหน้าหลังเป็นยาง Pirelli ครับผมดอกยังใหม่ๆอยู่เลยครับผมนี่นะ ดูนะครับแข้งเดิมๆครับ คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ 13,000 กิโลครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ท่อครับเป็นท่อผ่าครับท่อผ่าฟิกครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0884224074 พบกันใหม่คลิปหน้าครับ